สวัสดีครับผมหลังนะครับจาก เพจ The End นะครับผมขายโมเดล One Piece ของแท้นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวนะครับทางด้านของ Katakuri นะครับเป็นงาน Battle Record นะครับเพื่อ เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการตัดสินใจว่าจะซื้อไหมครับซึ่งตัวนี้ก็ถ้าถามเรื่องราคานะครับก็ไม่ค่อยแรงนะครับ เป็นตัวที่จับต้องได้ง่ายนะครับและเป็น Katakuri ด้วยนะครับ โมเดลของ Katakuri ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างมีราคานะครับก็แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้าง ถูกนะถูกกว่างาน BWFC นะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะออกมาจากกล่องมือหนึ่งนะครับแมวทองล็อต Japan เลยนะครับผม ทางเพจเราขายแต่ของแท้นะครับและจะเน้นไปทางด้านของล็อต Japan ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราแกะมาดูกันเลยนะ ครับแกะออกมาแล้วนะครับผม เอากล่องด้านไหนดีเอ่ยโอเคเดี๋ยวโชว์ตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะ ก็ทางด้านซีลก็ แบ่งเป็น2ซีลนะครับซีลแรกก็จะเป็นทางด้านของ ฐานนะครับที่เป็นรูปวงรีนะและมีเสาค้ำนะครับผมและตัวนี้เป็นน่าจะเป็นล็อกเสาค้ำหมัดนะแล้วก็ โอ้โห ซีลเยอะมากครับซีลเยอะเลยนะ บางกล่องนี่จะเป็นซีลแค่ ชิ้นเดียวเองนะ ก็ถือว่าคุ้มนะตัวนี้ราคาไม่ค่อยแรงด้วยนะครับคุ้มแน่นอนครับ เดี๋ยวทำคลิปเพื่อให้ เพิ่มความ ตัดสินใจนะว่าจะซื้องานตัวนี้ดีไหมนะครับก็ ชิ้นแรกที่เอาออกมาก็เป็นด้านของขานะครับขา Katakuri นะครับผม ก็เอาออกมาให้ดูเลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราแกะออกจากซีลเลยนะครับกลิ่นอายมือหนึ่ง หอมเลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือขาของมันนะ ฟึบ จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะมาประกอบทีเดียวเลยเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นทางด้านของ แขนนะ แขนข้างขวาของ Katakuri นะครับเป็นแขนที่ง้างหมัดออกมานะ งานตัวนี้ต้องหาลูฟี่ด้วยนะครับเอาไปยืนคู่กันเนาะ กับลูฟี่นะครับผม น่าจะ เป็นงานที่เหมาะงานหนึ่งเลยนะ ได้มาแล้วนะครับผม นี่ครับช่วงบนนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามไหม นี่ครับ ก็เราก็จะเอาตัวประกอบเข้าไปก่อนครับปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวหมัดใส่ทีหลังเนาะแกะฐานก่อนตอนนี้ต้องตั้งฐานให้ได้ก่อน ฐานก็ค่อนข้างยาวนะยาวเลยนะครับผม แสดงว่าหมุดเนี้ยน่าจะยึดหมุดเดียวนะตรง เท้าด้านเท้าขวาของคาตาคุรินะครับแล้วก็อีกหมุดหนึ่งนี่ น่าจะค้ำทางด้าน เสานะ ก็เป็นตัวนี้นะครับอ๋อเสาวางได้เลยนะเสาวางข้างนอกนะครับ ล็อกสองขาแสดงว่ายาวมากนะ ยาวกว่าแท่นหมุนอันเล็กผมอีกนะครับเนี่ย ก็เสาก็จะอยู่เงี้ยครับเสียบเข้าไปอย่างงี้ปึ๊บนะครับแล้วก็ตัวเนี่ย หมุดสังเกตหมุดนะหมุดเล็กนะ จะเข้าหมุดเล็กคือขาหลังหมุดเล็กนะครับ เข้าไปอย่างนี้เลยครับผม ถึงไหมเนี่ย เกือบนะครับเกือบเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอใส่ก่อนเนาะ โหถึงไหมเนี่ย ต้องง้างนะเวลาใส่ต้องระวังนะครับมันต้องง้างนะครับผม ซึ่งต้องระมัดระวังนะครับอย่างดีนะ ไม่งั้นหมุดอาจจะหักได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ใส่ได้แล้วครับทางด้านขาเนาะ แล้วก็ ใส่ ตัวเข้าไปครับผม ปึ๊บ นี่ได้แล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องลงเลยนะครับ หลบการตั้งโชว์เลยนะ ไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับหมัดก็นี่ครับ สวยมากเลยนะดูหมัดของคาตาคุริ ก็ใส่มันจะมีล็อกเสียบนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยครับผมปึ๊บนี่ครับโอ้โหเป็นไง หมัดเต็มหน้าจอเลยครับและตรงนี้ก็จะค้ำหมัดของคาตาคุริอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับรีวิวตัวนี้เนาะสวยงามนะครับผม เป็นไงครับ สูงสูงด้วยนะครับตัวนี้ส่วนสูงสูงด้วยนะ ก็ เป็นคลิปที่เอาไว้ช่วยในการตัดสินใจนะครับว่า จะซื้อหรือไม่ซื้อนะแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าแน่นอนครับติดตามกันไว้เลยนะครับ ในช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปตัวอื่นรีวิวไว้เพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับก็วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ